เพชรพารวยสวัสดีซี่ สู้ผู้สู่คนกับผม เมื่อนี้กับวันศุกร์ วันศุกร์ที่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ด ที่มาให้แนวทางลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาเมื่อวันพุธมันก็ออก บนก็ออกศูนย์สองล่างก็ออกเก้าเก้าเนาะพี่น้อง เอาพี่น้องท่านใด จะเข้ากลุ่ม เข้าฟรีเด้อพี่น้องมีลาวมีห้าน้อย ตามนี้แล้วพี่น้องเด้อเบอร์ add ไลน์มาได้เข้าฟรีบ่ได้เสียเงิน มีห้าน้อยมีลาว รัฐบาลไทยฟันโค้งสุดท้ายพี่น้องเอ้ย ฟันศูนย์ตัวเดียว โค้งสุดท้ายมาทั้งบนทั้งล่าง มือโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายฟันศูนย์ตัวเดียวนะพี่น้องรัฐบาลไทย มาทั้งบนมาทั้งล่างแต่จับคู่ว่าเขาพี่น้องศูนย์เจ็ดห้าศูนย์เลขออกหกศูนย์กับเก้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ แต่ฟันศูนย์ตัวเดียวกับเขาทั้งบนทั้งล่าง อ่ะเมื่อนี้มา ตาม ลาวพัฒนาลาวพัฒนามาแรงพี่น้อง วันศุกร์ วันศุกร์ที่สิบเจ็ด ลาวพัฒนา ส่วนเลขติดเลขวิน สีแดง เลขวินบนล่าง สาม สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์เลขวินบนล่าง ส่วนจับคู่ ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ อันนี้คือจับชุดเต็มได้พี่น้องได้ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สามแปด สามเก้า สามศูนย์ เลขวิ่งนะพี่น้องเลขวิ่ง บน บนล่าง ไม่ได้เขียนใส่ข้างบน เลขวิ่งบนล่าง เก้า วิ่งลูดบนล่าง เก้ากับศูนย์ เน้นที่เก้า ส่วนตัวเน้นก็เน้นติดเก้าเด้อพี่น้องเด้อ ห้าเก้าสี่เก้า สามเก้าตัวเน้น เน้นติดเก้า อ่ะเน้นติดเก่าได้พี่น้องได้ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอ มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งมื้อแลงในสองทุ่มครึ่ง วันศุกร์ที่สิบเจ็ดลาวพัฒนาเพชรพารวย เลขวิน สามสี่ห้าแปดเก้าศูนย์ ส่วนจับคู่ก็คือห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ สามแปดสามเก้าสามศูนย์ บนล่างวิ่งรูด เก้า กับศูนย์เน้นที่เก้าได้พี่น้องได้เน้นที่เก้า อ่ะแคปหน้าจอได้ครับได้ มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งบ่มักกะผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เมื่อแรงสองทุ่มครึ่ง มันมันแห้งๆปังๆกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม